สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดหรือความเปรี้ยว อาหารที่มีความเปรี้ยวไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมะกรูดก็ได้นะคะ เป็นน้ำมะนาว น้ำสตรอเบอรี่ น้ำเบอร์รี่ต่างๆ มันมีความเปรี้ยวในตัวของมัน แน่นอนค่ะฤทธิ์ของมันเป็นกรด แต่เมื่อมันเข้าไปในร่างกาย มันจะเปลี่ยนเป็น alkaline acid คือมีฤทธิ์เป็นด่าง อันนี้โภชนาการพื้นฐานทั่วไป คนที่มีเลือดเป็นด่างนะคะ เลือดก็จะไหลเวียนดีนะคะ ไปเลี้ยงมดลูกไปเลี้ยงรังไข่ก็จะเป็นรังไข่ที่ healthy มดลูกที่ healthy และนอกจากนี้น้ำมะกรูดยังมีสรรพคุณกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ถ้าไม่เชื่อลองกระดกสูตร 100% แล้วแม่จะรู้เลยว่าเลือดฉีดขึ้นหน้าเลย บางคนบอกว่าโหยครูก้อยสูตร 100% หนูทานไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามันเปรี้ยวและมันขม ครูก้อยอนุญาตให้นำสูตร 70% มา mix กับสูตร 100% ได้นะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นกระเพาะไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนแนะนำให้ทานสูตร 100% เพราะในน้ำมะกรูดสูตร 100% จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ ได้แก่วิตามินซี ไบโอฟลาโวนอยด์และ quercetin โดยเฉพาะสาร quercetin เนี่ยนะคะ ปัจจุบันมีงานวิจัยบอกว่ามีอยู่ในน้ำมะกรูดมากที่สุดในโลก ณ ปัจจุบันที่ครูก้อยสืบค้นข้อมูลจาก paper มา quercetin มันดียังไง มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดแรงเลยค่ะ จัดเป็น super antioxidant สูตรนี้เป็นสูตร 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงแม้กระทั่งน้ำผึ้งครูก้อยยังไม่ใส่น้ำผึ้งทั่วไป เพราะทุกอย่างของครูก้อยมาจากงานวิจัย น้ำผึ้งทั่วไปจะไม่ให้แม่กิน เพราะน้ำผึ้งทั่วไปยังส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แต่น้ำผึ้งชันโรงที่ครูก้อยใส่เข้าไปบอกเลยไม่มีใครกล้าใส่ เพราะน้ำผึ้งชันโรงหายากและมีราคาแพงมาก มันมีงานวิจัยรองรับชัดเจนว่าเป็นน้ำผึ้งชนิดเดียวในโลกณปัจจุบันที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แถมยังช่วยลดไตรกลีเซอไรด์และมีงานวิจัยกว่า 700 ฉบับพูดถึงการส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ทั้งในชายและหญิง ผู้หญิงก็คือช่วยเพิ่มโปรเจสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในการฝังตัวอ่อน ส่วนผู้ชายก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของสุขภาพของสเปิร์ม นำมาใส่ให้นะคะ แล้วก็เวลาทานเอามา mix กันครึ่งๆนะคะ นี่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ของมือใหม่ นี่ก็ครึ่งหนึ่งแบบนี้ ดื่มเข้าไปทำให้ร่างกายมีฤทธิ์เป็นด่าง ไม่ได้ทำให้ร่างกายมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ